สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Triumph Trident นะ บอกเลยคันนี้เลขไมล์หลักร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า
สวัสดีนะครับ FC Thunderbike นนทบุรีทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับผมเซลเอ็กนะ จะพามาดูเจ้า Triumph Trident นะครับ 650 cc คันนี้นะครับเป็นรถจดปี 2022 ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 448 กิโลเท่านั้นนะ ราคา 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเรทดาวน์เริ่มต้นคันนี้นะครับ อยู่ที่ 31,800 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ใครกำลังหาอยู่นะครับ ใครกำลังดูเจ้า Trident อยู่นะ ลองมาดูคันนี้ก่อนนะเซลเอ็กบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะครับคันนี้ มีการ์ดหม้อน้ำของ Trident มาให้แล้วนะครับ กันล้มเดิมนะครับ ยังมีอยู่ให้นะฮะ นี่ถังสวยๆนะครับ ไม่มี รอยเลยนะครับคันนี้ การ์ดกันเครื่องของ Triumph นะครับ มีเรียบร้อยนะ นี่ นะครับ ยางหลังสภาพสวยเลยนะครับ 400 กิโลเท่านั้นนะคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังออกมือหนึ่งนะ หรือสนใจเจ้า Trident เป็นมือหนึ่งอยู่นะเซลเอ็กบอกเลยนะ ลองมาดูคันนี้นะครับ รับประกันจบแน่นอนนะครับ สภาพป้ายแดงไม่แพ้ออกศูนย์เลยนะครับ ใครหาอยู่ติดต่อเซลเอ็กนะครับ 061-812-8889 นะครับ หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยมาขอรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ 061-812-8889 นะครับ search เบอร์เซลเอ็กหาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ